สวัสดีพี่ป.5 ที่น่ารักของคุณครูทุกๆคนนะคะ วันนี้เราก็อยู่กันกับแบบฝึกหัดที่ 1.7 หน้า 18 นะคะ เป็นการบวกลบจำนวนคละนั่นเองนะคะ เรามาเริ่มกันเลยเนาะ มาดูที่ข้อไหนกันดี ข้อที่ 3 ละกันนะคะ คุณครูจะพาทำข้อที่ 3 โอเค นักเรียนทุกคนอ่านโจทย์พร้อมกันค่ะ เศษ 27 ส่วน 10 ลบกับ 1 เศษ 8 ส่วน 12 นั่นเองนะคะ เจ้าตัวข้างหน้าเนี่ยเป็นเศษอะไรลูก เศษส่วน แต่มันเป็นเศษเกินใช่ไหมคะ ลบกับเจ้าตัวหลังเรียกว่าจำอะไรนะ จำนวนคละนั่นเอง โอเค อันดับแรก เขียนวิอะไรก่อนลูก วิธีทำนะคะ วิธีทำคุณครูใช้ปากกาน้ำเงินดีกว่าเนาะ จะได้เหมือนกันกับของนักเรียนนะคะ วิธีทำแล้วก็อย่าลืมขีดเส้นใต้กี่เส้น 2 เส้นนั่นเองนะคะโอ้ขีดไม่ติดเลยโอเค วิธีทำเสร็จแล้วทวนโจทย์นะคะ 27 ส่วน 10 ลบกับ 1 เศษ 8 ส่วน 12 นะคะ เท่ากับ ทีนี้เรามาดูกันค่ะ การจะบวกหรือลบเศษส่วนได้ เราต้องทำให้มันอยู่ในรูปหน้าตาของเศษส่วน เศษส่วนนะ เป็นเศษเกินได้ เป็นเศษส่วนแท้ได้ แต่ว่าไอ้เจ้าตัวที่มันอยู่ในรูปของจำนวนคละเนี่ย เราต้องทำให้มันเป็นเศษส่วน เพราะฉะนั้นไอ้เจ้าตัวหน้าเป็นเศษส่วนอย่างลูกเป็นแล้วเป็นเศษเกิน เราก็เอามาเหมือนเดิมก่อนนะคะ เศษ 27 ส่วน 10 ลบกับ ส่วนเจ้าตัวหลังนี้เป็นอะไรลูก เป็นจำนวนคละใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเราต้องทำจำนวนคละเนี่ยให้เป็นเศษส่วนโดยการคูณแล้วก็อะไรนะ แล้วก็บวกใช่ไหมคะคูณแล้วก็บวกคุณครูทำในโจทย์ดีกว่า จะได้ไม่สับสนคูณแล้วก็บวก12ทำอะไรคูณ1 12 1เป็น 12นะคะ ได้ 12 แล้วก็เอามาทำอะไรกับ 8 บวก 8 12 บวก 8 เป็น 20 นั่นเอง เพราะฉะนั้นเจ้าตัวนี้ก็จะได้เป็น 20 ส่วนด้วยเท่าไหร่คะเดี๋ยวคุณครูทำให้ดูตรงนี้นิดนึง เอา 12 คูณกับ 1 แล้วเท่ากับ 12 ใช่ไหมคะ จากนั้นเอา 12 มาทำอะไร บวกกับ 8 เท่ากับ 20 นั่นเองเนาะ นักเรียนจะได้รู้ว่าทำยังไงนะคะ ได้ 20 ส่วนด้วยอะไรคะ ส่วนด้วยส่วนตัวเดิมค่ะ ส่วนด้วยอะไรเหมือนเดิม 12 เหมือนเดิมนะคะ ทีนี้เป็นเศษส่วนทั้งตัวหน้าและตัวหลังแล้วหรือยัง เป็นแล้ว เพราะฉะนั้นขั้นตอนต่อไปให้เราทำยังไงต่อลูก ให้เราเอาตัวส่วนนะคะ เอาตัวส่วนมาหาอะไรคะ มาหาว่าเราจะทำส่วนให้มันเท่ากันโดยทำยังไงดีนะคะ ขอเปลี่ยนสีปากกานิดนึง โอเค ตัวส่วนของเรามีอะไรบ้างลูก เดี๋ยวเขียนกระดาษทดก่อน กระดาษทดนะคะ ตัวส่วนของเรามี 10 กับ 12 ใช่ไหมคะ 10 กับ 12 เราก็มาหากันเลย ตั้งหารอะไรนะ หารสั้นใช่ไหมคะ 10 กับ 12 แม่ไหนหารได้ลงตัว แม่ 2 ใช่ไหมคะ เป็นเลขคู่ทั้ง 2 จำนวนเลย 2 เท่าไหร่ได้ 10 2 5 เป็น 10 2 เท่าไหร่ 12 2 6 12 ทีนี้ 5 กับ 6 มีแม่ไหนหารได้ลงตัวเหมือนกันไหมคะ นอกจากแม่ 1 ไม่มีแล้ว ไม่มีแล้วให้ทำยังไงลูก ไม่มีแล้วเราก็ไม่ต้องหาต่อนะคะ เสร็จแล้ว ไม่ต้องหาต่อ เสร็จแล้วทำยังไงลูก เอามาหมด เอามาหมดนะ ทั้งข้างหน้าแล้วก็ข้างล่างนะคะ เอามาหมด เอามาทำอะไรกัน เอามันมาคูณกันค่ะ ก็จะได้เป็น 2 คูณ 5 คูณ 6 นะคะ 2 คูณ 5 เป็น 10 ใช่ไหมคะ 10 คูณ 6 เป็น 60 เพราะฉะนั้นข้อนี้นะคะ เราต้องทำส่วนให้มันได้เป็น 60 ใส่ดอกไม้ให้เลย โอ้เขียนไม่ติดเลยนะคะ นี่คือกระดาษทดของเรา โอเค ได้ตัวส่วนออกมาแล้วนะคะ เจ้าตัวแรกก็ต้องส่วนเป็น 60 นะคะ เจ้าตัวหลังก็ต้องส่วนเป็น 60 คุณครูเขียนก่อนเลย 27 ส่วน 10 ลบกับ 20 ส่วน 12 นะคะ แล้วต้องได้ให้ตัวส่วนข้างล่างเป็นเท่าไหร่นะ เจ้านี้ก็เป็น 6 ส่วนด้วย 60 เจ้านี้ก็ส่วนด้วย 60 เหมือนกัน ทีนี้เรามาหากันนะคะ 10 ทำยังไงให้เป็น 60 10 คูณเท่าไหร่ลูก 10 คูณ 6 เป็น 60 เพราะฉะนั้นล่างคูณ 6 บนก็ต้องคูณ 6 นะคะ27 คูณ 6 ได้เท่าไหร่ หาไม่เป็นเราก็เอาออกมาตั้งหารเลยค่ะ 27 เอ้ย เอามาตั้งคูณ sorry เบอร์แล้วค่ะครู มาตั้งคูณ 6 7 42 ทด 4 6 2 12 บวก 4 เป็น 16 ได้ออกมาเป็น 162 ใช่ไหมคะ เจ้าตัวนี้ก็จะได้เป็น 162 เสร็จแล้วตัวข้างหน้า ลบกับเศษ 20 ส่วน 12 เพราะฉะนั้นต้องทำ 12 ให้เป็น 60 12 คูณอะไรได้ 60 12 คูณ 5 เป็น 60 ล่างคูณ 5 บนก็ต้องคูณ 5 ใช่ไหมคะ 12 คูณ 5 เป็น 60 เพราะฉะนั้นเหลือตัวบน 20 คูณ 5 20 1 เป็น 20 22 เป็น 40 23 60 24 80 25 1 อะไรคะ 100 หาไม่เป็นตั้งคูณเลยนะลูกนะ ทีนี้ส่วนเป็นยังไงเหมือนกัน ส่วนเป็น 60 เหมือนกัน จับมันมาแค่ตัวเดียว ตัวข้างบนจับมันทำอะไรกันลูก จับมันลบกัน 162 ลบ 100 ก็เหลือเศษ 62 ทีนี้เราต้องมาดูว่าเศษกับส่วนสามารถตัดทอนได้ไหมมีแม่ไหนหารไม่ได้ลงตัวเหมือนกันหรือเปล่า แม่ไหนคะ แม่ 2 ใช่ไหมคะ เพราะว่าเป็นเลขคู่เหมือนกัน เราก็ตัดทีละตัว 2 เท่าไหร่ได้ 6 2 3 เป็น 6 2 1 เป็น 2 2 เท่าไหร่ได้ 60 2 3 เป็น 6 2 0 เป็น 0 หรือ 2 เท่าไหร่ได้ 60 ก็คือ 2 30 นั่นเองนะคะ ก็จะได้ออกมาเป็นเศษ 31 ส่วน 30เศษ 31 ส่วน 30 เป็นอะไรลูก เป็นเศษอะไร เป็นเศษเกิน เพราะฉะนั้นไม่อยากให้เป็นเศษเกิน เราต้องทำยังไงคะ ต้องทำให้เป็นจำนวนคละนั่นเอง เอาอะไรตั้ง เอาเศษตั้งหารด้วยอะไรคะ หารด้วยตัวส่วน 30 เท่าไหร่ใกล้เคียง 31 30 1 เป็น 30 ลบกันออกมา เหลือเศษ 1 ไอ้เจ้าตัวนี้เรียกว่าเศษ เสร็จยัง เสร็จแล้วนะคะก็จะได้เป็นจำนวนเต็ม 1 เศษเท่าไหร่ลูก เศษก็ 1 ส่วนเป็นอะไรเหมือนเดิม 30 เหมือนเดิม ต่ออบตเสร็จเรียบร้อยแล้ว เสร็จเรียบร้อยตอบ 1 เศษ 1 ส่วน 30 บางข้อไม่เป็นเศษเกินหรือตัดทอนไม่ได้เราก็ไม่ต้องตัดนะคะถ้าไม่เป็นเศษเกินถ้าเป็นเศษส่วนธรรมดาเราก็ตอบเลยแต่ส่วนมากจะเป็นเศษเกินแหละเนาะ โอเคหน้า18คุณครูทำให้ดู1ข้อนะคะหน้าที่นักเรียนทำอีก1ข้อข้อไหนก็ได้หรือจะทำทุกข้อเลยยิ่งดีนะคะ ต่อไปมาดูที่หน้า19ทำข้อไหนให้ดูเป็นตัวอย่างดีนะ ทำข้อ เมื่อกี้เอาลบไปแล้วเนาะ ต่อไปเอาข้อที่เป็นบวกดีกว่า ข้อที่เป็นบวกเอาข้อที่5แล้วกันเนาะ เอาข้อที่5มาดูที่ข้อ5กันเลย ขึ้นต้นด้วยวิธี ทำนะคะวิธีทำ ข้ออื่นๆนักเรียนเลือกทำได้เลยนะคะทำทุกข้อยิ่งดีผิดถูกไม่เป็นไรทำตามความเข้าใจเราเราสามารถสืบค้นจากคลิปอื่นๆก็ได้ไม่จำเป็นต้องเฉพาะคลิปของคุณครูอ่านนะคะคลิปอื่นๆคุณครูเขาก็มีสอนเหมือนกันเฉลยแบบฝึกหัดมีนะคะเราก็ไปทำตามก็ได้ อันนี้คุณครูอยากให้นักเรียนลองทำเองนะคะก็เลยพาทำแค่บางข้อ วิธีทำแล้วก็อย่าลืมทวนโจทย์จำนวนเต็ม5เศษ6ส่วน 10บวกกับเศษ7ส่วน4เท่ากับ ข้อนี้ ตัวหลังเป็น เศษส่วนแล้วนะคะ ตัวที่เป็นจำนวนคะก็คือตัวข้างหน้าเราก็จับคูณแล้วก็บวกนะคะก็จะได้10คูณกับใครคูณกับ5เท่ากับ50เสร็จแล้วจับ50ไปบวกกับ6นะคะ50บวก6เป็น56นั่นเอง ตัวบนได้56ส่วนด้วยอะไรเหมือนเดิม10เหมือนเดิมนะคะ เรียบร้อยแล้วหน้าที่ของเราต่อไปก็คือหากระดาษ ทดนะคะแล้วก็เอาอะไรมาคิดลูกเอาตัวส่วนมาคิดส่วนของเราเป็น10กับ4นะคะจับมาตั้งหารสั้น แม่ไหนหาร10กับ4ได้ลงตัว แม่2นั่นเอง2 5เป็น12 2เป็น4 5กับ2มีแม่ไหนหารได้ลงตัวไหมคะนอกจากแม่1ไม่มีแล้วเราก็พอแค่นี้เนาะ เสร็จแล้ว ทำยังไงคะ เอาตัวที่ได้จับมาทำอะไรกันลูกทั้งตัวหน้าและตัวล่างนะคะจับมันมาคูณกันจะได้เป็น2คูณ5แล้วก็คูณ2 2คูณ5เป็น10 10คูณ2 20เพราะฉะนั้นได้ออกมาเป็น20นะคะใส่ดอกไม้นิดนึง โอเค เพราะฉะนั้นเราต้องทำส่วนให้มันเป็นอะไรเท่ากัน 20 เท่ากันนะคะ คุณครูเขียนก่อน เศษ 56 ส่วนปืดปืด 10 บวกกับ เศษ 7 ส่วนยาวๆ ฟืบแล้วก็ต้องทำให้ตัวส่วนเป็นอะไรเหมือนกัน 20 ตัวหลังก็เป็น 20 นะคะ โอเค มาดูทีละตัว 10 ทำยังไงให้เป็น 20 10 ต้องคูณอะไรลูก 10 ต้องคูณ 2 ล่างคูณ 2 บนก็คูณ 2 คุณครูไปอย่างรวดเร็วเลยนะ ใครไม่ทันย้อนกลับไปดูได้นะคะ คลิปที่แล้วหรือว่า ข้อที่แล้วได้นะคะ 10 คูณ 2 ได้ 20 เสร็จแล้วตัวบนค่ะ 56 คูณ 2 คูณไม่เป็นเราจับคูณทีละตัวเลยนะ 6 คูณ 2 เป็น 12 ทด 1 2 คูณ 5 เป็น 10 10 บวก 1 เป็น 11 นะคะ ก็จะได้ 112 ต่อไปดูตัวหลัง 4 ทำยังไงให้เป็น 20 4 คูณ 5 บนก็ต้องคูณ 5 นะคะ 4 5 20 เนาะ 7 คูณ 5 ได้ 7 คูณ 5 ได้ 35 นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นต่อไปส่วนเป็นอะไรเหมือนกัน เป็น 20 เหมือนกัน จับมันมา แค่ตัวเดียวนะคะ ข้างบน ตัวเศษจับมันทำอะไรกันลูกข้อนี้จับบวกก็ต้องบวกกัน 112 บวก 35 7 4 1 ได้ 147 ส่วน 20 เราต้องมาดูก่อน 147 กับ 20 มีแม่ไหนตัดทอนมันได้ไหม ไม่มีนะคะ ถ้าไม่มีเราก็ มาดูว่ามันเป็นเศษเกินหรือเปล่า โอ้โห ตัวบนเยอะกว่าตัวล่าง เศษมันเกิน ส่วนข้อนี้เป็นเศษเกิน เพราะฉะนั้นไม่ชอบให้เป็นเศษเกิน เราต้อง ทำให้เป็นจำนวนคละโดยการตั้งหาร เอาตัวบนตั้ง หารด้วยตัวล่างนะคะ มาดูกัน 20 หาร 1 ได้ไหม ไม่ได้ โดดไป 20 หาร 14 ได้ไหมคะ ไม่ได้ 20 หาร 147 ได้ไหม ได้ 20 เท่าไหร่ใกล้เคียงกับ 147 27 เป็น 140 นะคะ ลบกันออกมาเหลือเศษ 7 เจ้าตัวนี้เรียกว่าเศษไม่ต้องหาต่อนะคะ เพราะฉะนั้นได้ออกมาเป็น จำนวนเต็ม 7 เศษอะไรลูก เศษ 7 เนี่ย อันนี้เศษนะ เจ้าตัวนี้เศษนะ อันนี้เรียกว่าจำนวนเต็มนะมันบังเอิญเหมือนกันพอดีนะคะจำนวนเต็ม7เศษ7ส่วนเป็นเท่าไหร่เหมือนเดิมเป็น20เหมือนเดิมเสร็จหรือยังเสร็จแล้วเสร็จแล้วก็ตอบตอบนะคะ ตอบ7เศษ7ส่วน20เสร็จเรียบร้อยนะคะขีดเส้นใต้2เส้น คุณครูทำให้ดูเป็นตัวอย่าง1ข้อ แล้วก็ให้นักเรียนหน้านี้นะคะเลือกทำอีก1ข้อหรือจะทำทุกข้อเลยยิ่งดีนะคะผิดถูกไม่เป็นไรขอแค่ทำตามความเข้าใจหรือนักเรียนสามารถศึกษาเพิ่มเติมได้จากคลิปอื่นๆนะคะสำหรับวันนี้คุณครูก็ขอบใจนักเรียนชั้นป.5 ทุกๆคน ขอให้เราผ่านวิ